สวัสดีค่ะ ขอนำกัลยาณมิตรเข้าสู่ห้องปลายทางนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงคนเกิดวันพุธนะคะ เป็นเทพพระวันพุธ มีตะขอช้างเป็นอาวุธ ทรงช้างนะคะ วันพุธนี่คือทรงช้าง มีตะขอช้างเป็นอาวุธ ช้างนี่ก็หมายถึงความรักอิสระ ชอบความท้าทาย ชอบการท่องเที่ยวค้นคว้าหาความรู้ มีความจำดี มีความน่ารัก แล้วก็สง่างามในเวลาเดียวกันด้วยค่ะ แต่ขี้กลัวและตกใจง่าย นะคะ นี่คือความหมายของ คนเกิดวันพุธค่ะ ตะขอเป็นอาวุธ ช้างเป็นพาหนะนะคะ ลักษณะบุคลิกและอุปนิสัยรูปร่างเล็ก ผอมสูงบอบบาง ริมฝีปากเรียวงามค่ะ คนผิว ขาวดำแดง ตาเล็กแต่สดใส ช่างพูดช่างเจรจาค่ะ คนวันพุธ คบหาสมาคมกับคนทุกเพศทุกวัย มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี จิตใจก็ ไม่โลเลค่ะ ไม่ จิตใจไม่ใช่ว่าไม่โลเลนะ ก็คือไม่มีค่อยมีความมั่นคงกับเจ้าของ แปรปรวนไว นั่นคือสภาวะจิต มองโลกในแง่ดีเสมอ เป็นคนขี้สงสาร เชื่อคนง่าย ความมั่นใจของตัวเองนี่น้อยมาก แต่ถ้าการตัดสินใจยังไม่เด็ดขาด เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เขาเรียกหาความแน่นอนไม่ค่อยได้นะคะ เป็นคนมีสติปัญญาฉลาดหลักแหลมค่ะ ชอบศึกษาค้นคว้าหาคำตอบ และขี้สงสัยใฝ่ความรู้ รักการประดิษฐ์ประดอย ช่างวิพากษ์วิจารณ์ เจ้าสมบัติสำนวน มีพรสวรรค์ และวิญญาณแห่งนักปราชญ์ค่ะ นี่คือคนของวันพุธ ส่วนอาชีพการงาน การที่เหมาะสม ใช้คำพูดและวาทศิลป์ในการติดต่อประสานงาน เขาเรียกว่าใช้ปากให้เป็นประโยชน์ วิทยากรก็ดี นักวิจารณ์ นักคิด นักเขียน โฆษก นักการทูต นักตลาด นี่เขาเรียกว่าคนวันพุธพิธีกรด้านโฆษณานะคะ จะดี ถ้าเกี่ยวกับถึงการเงิน เป็นคนที่ไม่ค่อยเคร่งเครียดและกังวลกับการใช้จ่ายมากนัก จึงไม่ค่อยมีความสำคัญสักเท่าไหร่ ประกอบกับเป็นคนที่มีนิสัย ใจดีใจอ่อนชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงทุกคนญาติพี่น้องหรือคนรอบข้างเลยนะคะ จึงไม่สนใจที่จะเก็บเงิน คือช่วยเขาได้ช่วยไปทันทีเลย นั่นคือลักษณะของคนวันพุธค่ะ ถ้าเป็นความรักและเกี่ยวกับคู่ครองเป็นมนุษยสัมพันธ์ที่ดี บุคลิกก็น่ารักช่างพูดช่างคุยเปิดเผย มีคนสนใจรักใคร่มากมาย ความคิดที่จะมีคู่ครองจึงไม่เป็นเรื่องยากเย็นนัก ติดที่ตัวเองเป็นคนมีพื้นฐานทางอารมณ์ไม่มั่นคงโลเลก็เลยกลายเป็นคนเลือกมาก ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองด้วย เลือกคู่ครองคนรักบางครั้ง เพราะความสับสนปนสงสัยค่ะ นั่นคือคนวันพุธนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพให้ดูแลรักษาความสะอาดของช่องปากและฟัน เพราะอาจจะส่งผลต่อของระบบหายใจของคนวันพุธ หลอดลมและปอด ก็จะมีอาการปวดหัว ปวดกระบอกตาและมึนงงบ่อยครั้งนะคะ ทำจิตให้สบายปล่อยวางอย่าเครียด และจะโรคพวกนี้จะไม่เกิดกับเรานะ สำหรับคนวันพุธนะคะ สรุปก็คือ ทำอะไรก็แล้วแต่ความคิดเริ่มหรือลงมือทำ สร้างสรรค์แปลกใหม่ท้าทายความสามารถของคนเกิดวันพุธมากค่ะ เรื่องของความรักก็ดีการงานการอะไรก็แล้วแต่ โดยเฉพาะการสื่อสารเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา ถ้ามีโอกาสก็ หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลแผ่เมตตาให้ตัวเองเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับห้องของปลายทางที่เข้าแวะเวียนเข้ามา ถ้าจะให้มีการต่อเนื่องกดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ